ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายใสชาแนลพามาแนะนำบักเขือเนาะค่ะเนาะ บักเขือเปราะบ้านเฮาค่ะ เพื่อนบ้านเพิ่นเอามาขาย 20 บาทได้เต็มจานเนาะค่ะเนาะ เต็มจานพุ้นนะ บ่แม่นน้อยๆ เด้อค่ะ บ่แม่นน้อยๆ เด้ เพิ่นให้หลายเด้ ปกติ 20 บาทบ่ได้หลายปานนี้เนาะค่ะเนาะ ใหม่งามงาม ใหม่เอี่ยม เดี๋ยวมื้อแลงยายใสก็สิหาแนวมากินกับ หาอิหยังดีน้อ เอาปลาทูมาป่นบ่ หรืออิหยัง เฮาสิจั่งใดนี่ล่ะค่ะ เฮาสิอ่อม เฮาสิเอามาแกงเผ็ด โอ้ย ได้หมดทุกอย่างทุกแนวเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ เนาะ แล้วแต่เฮาสิประดิษฐ์ประดอย แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดเมนูหยังค่ะ บักเขือนี่เป็นผักที่ยอดฮิตต้นๆ สำหรับคนไทยเฮาเนาะค่ะเนาะ เมนูใดบ่มีบักเขือมานี่คือสิยาก เพราะว่าแถวบ้านยายใสนี่ เอามาซุป มาเนียน เอามาแกงเผ็ด เอามาอ่อม เอามานึ่งใส่ปลา ลวก เฮ็ดได้หลายอย่างเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดค่ะ กินก็ง่าย แซ่บ คันมันกรอบๆ นี่ โอ้ย กินกับลาบกับป่นน่ะ ดังกรอบๆ กินกับตำบักหุ่งมันเนาะค่ะเนาะ ได้หมด เอามาตำใส่บักหุ่ง ตำป่า ตำหยังได้หมดเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นว่าสิเฮ็ดได้น้อยๆ เมนูเด้ เป็น 10 เมนูพุ้นเด้ค่ะ บักเขือเปราะเฮานี่เนาะ แล้วแต่เฮาสิเฮ็ด สรรหาเฮ็ดแนวใดที่มันถูกใจเฮา เฮาก็เฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะ พามาเบิ่งบักเขือเนาะค่ะเนาะ บักเขือเปราะ อันชาวบ้านเพิ่นปลูกมา เพิ่นก็มาหาขายนะ บ่แม่นบักเขือมาจากตลาดเด้ แถวบ้านเพิ่นปลูกไว้สวนข้างบ้านเพิ่น เพิ่นก็มาขาย มีบักถั่วเพิ่นก็มา มีบักเขือ มีอันบักแปบ มีอันบักอิหยังเพิ่นเอามาขายให้หมดเนาะค่ะเนาะ ดี ดีตั๊ว ซอยกัน ซอยเหลืออันเพื่อนชาวบ้านนี่กัน เพิ่นก็มีอาชีพ เฮาก็ซื้อเพิ่นกิน เพิ่นก็มาขาย ก็ดีเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากมายเด้อค่ะเด้อ ที่มาให้กำลังแรงใจยายใสชาแนล กดไลค์กดติดตามให้ยายใสมาด้วยดีเสมอมานะคะ ถึงบ่หลายถึงหยังยายใสก็พอใจนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ที่มาให้กำลังแรงใจยายใสชาแนลนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ